แล้วไปไหนแล้วน้อง มายังวะ
โหจ้าพี่ชายข้ามลังไปแล้วจ้ารถมันช้าท่านอยู่ไหนอะ
ท่านอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมหรือเปล่าพี่ชายข้ารถผู้เล่นใหม่มันช้า
โอเครออยู่ครับรออยู่รออยู่
ได้จ้ะได้จ้ะรถมันก็ช้าเหลือเกินจ้ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อ่ะเราซื้ออะไรเนี่ย
ฮัลโหลอามา มีหมูเขามาขอซื้อข้าวนะ เนี่ย เขามาขอซื้อข้าวหนูแต่เขาฆ่าหนูตายนะ
โลครับ เขาฆ่าผมก่อนครับ
เขาบอกจะเอา80 จาน
ยังไม่ได้พูดนะ เขาฆ่าผมครับผมมาเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องค่าเสียหายจากคุณแม่
อะไรนะ ไม่ใช่เลย
ของเขา
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
ฮะ
เป็นไม่ได้
เขาจะเอาหนูไปฆ่านะมามีรู้ไหม เขาจะเอาหนูไปฆ่าเขาจะหนูไปฆ่าเขาบิดเงินหนูไปสองรอบ
เอ้าทำไมบิดเงินอย่างนี้ไม่ได้เด้ ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ครับเขา
ของซื้อของขาย
ร่างกายผม
จะมาบิดเงินอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
คือเขาจะเขา
ฮัลโหลทุ่มหนึ่งแล้วนะทำไมมีแค่นี้อะในวง
คือเขาอะ บิดเงินหนูใช่ไหมแล้วเขาก็จะตีหนูหนูเลยตีเขาแต่ว่าหนูตีเขาตาย
เฮ้ยมันไปไหนกันหมดวะเต็มโพดเอ้ย
เขาบอกว่าคุณแม่ป่วยอ่ะ
อ๋อ ก็
จะเอาเงินไปรักษา
ถูก
นี่เรื่องจริงไหม
ด้วย
คือเหี้ยอะไรครับ
อ้าวเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร ก็ได้ก็ได้ซาวซีจัง
ก็ได้ก็ได้เหมือนหมูจัง
โอ้ย
หนูเลข
อืม
เอ้ยไม่พี่ต้องกิฟเงินให้แม่หนู
อ๋อก็ได้ครับคุณ
1912ครับ1912แล้วอะไรเนี่ยข้างหลังทำอะไรเนี่ย
อะไรนี่
พี่ทำอะไรอ่ะ
โดนเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดก็30,000พอดี
ต้องตอบอะไรครับอันนี้ผมไม่รู้เลยว่า
ข้าวสองจานก็60,000เอ้ยไม่ใช่6,000นี่
60,000โอ
ขอบคุณ
ค่า AED ด้วยค่า
เคถูกต้อง
เนี่ย
AED ด้วยหนูชุบเขาไปตั้งรอบ
โอ้ย
ไม่เกี่ยวไม่ได้ซื้อเอ
หนึ่ง
60,000
ดี
อะ
แล้วเมื่อกี้เขาทำอะไร
แต่ว่าพี่ตายหนูก็ชุบ
ไม่ได้ขอให้ชุบ
อ่าฮะ
พี่พูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้ขอให้ชุบ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
ทำไมเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีขนาดนี้เนี่ย
โอ้จะนอนแผ่รองแอร์ทำไมเนี่ย
หนูอุตส่าห์ช่วยชีวิตเขาอะ
กางเกงในออก
เออ มานอนแผ่รองแอร์ทำไมเนี่ย
ประชาบอกแก
เหมือนพี่เลยเหมือนพี่เลย
พี่มา
อะไรไม่เคยนะ
พี่ ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนูบอกว่าหนูชื่อเจสซี่
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละลืม
หรือเปล่า
อ๋อชื่อมั่วชื่อมันแบบ ใครไม่รู้ตั้งอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีหัวคิด
เคยสัญญาอะไรไว้ก็ทำตามสัญญาเอ้า ก็แค่เปิดบัตรเอง
ฮะ
รับข้าวไปเงินมา
ตังก็ให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ข้าวไป เงินมาแลกบัตรจบ อ่าเห็นไหม
ไม่ได้หรอก ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอก
อืมอืม อะไรไม่ได้ขอให้ชุบนะ
อืม
เอากดเกณฑ์บอกไปไหน อ่าเรียกอะไรเรียกอะไร เท่าไหร่นะ
อ่ะฮะ อีกแล้วเหรอ
ฮะ
อืม
ไม่มีหลักฐาน โอ้โห อะไรเอาดีๆไม่มีให้หรอก เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ
เจ๊ พี่โดน
Let's go
พี่โดนกระต่ายลงน้
พี่ชายข้าท่านถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม ท่านถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมเดี๋ยวข้าไปเบิกรถเอาข้าวก่อน เซ็งเลยเน็ตอย่างหน่วงเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ครับผม
ทำอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้แก๊งเดินเตะฝุ่นชิวเลยครับพี่น้อยน้อยเลยครับก็เลยไม่มีอะไรทำเลยครับพี่ช่วงนี้
พี่ชายลองโปโลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โอชา
ครับผม
แอม
ใครครับเนี่ย
มีเวลาเล่นนัดไงพี่ เนี่ย
นัด กูเย็ดกูเย็ด
ไม่ที่ไป
ท่านเลขอะไรพี่ชายครับ
ตอนอยู่ดัมเบิลเฮดอะอายไหม อะไร
19
สามสามเนาะ
ท่านมีแล้วกี่จานนี่
มีแล้วหนึ่งจาน
ไปหมดเลย โล่งเลยเนาะ น่าล้างท้องมาอิ่มเลยอะล้างท้องมาโล่งเลยอะ
บริจาคให้เด็กกำพร้ามา
<laughs> แล้วท่านจะไปทำอะไรต่อเจ้านี่พี่ชายข้า
เช็คชื่อ
อืม
บางคนเด็กแบบเดินมาไม่มีแบบคนดูแลเงี้ยก็ให้เขาไปไง
แม่ ท่านก็เนาะ
นักบุญ
ใจบุญสุนทาน
นักบุญ
พ่อพระ ข้าให้ท่านเก็บไว้กินท่านเอาไปให้คนอื่นพ่อพระเสียจริง
นักบุญทุนคนอื่นไง
<laughs>
โลกก็คือภาพนี้สร้างได้ด้วยมือเราอะ
แล้วท่านจะไปให้คนอื่นทำไมล่ะพี่ชายข้า ตัวท่านท่านยังจะไม่ได้ฟาร์มเลยนี่ ให้ท่านเก็บไว้กินนี่ ลืมไปท่านนโม เข้าสายท่านเก็บไว้ท่านก็ไปแจกแจกหมด กองทุนเพื่อเด็กยากไร้
เกิดมาไม่เคยรู้จักคำว่าทำบุญอ่ะ
ใจดี และที่ท่านบอกเขาว่าท่านเอาไปให้คนอื่นคืออะไรนี่
เอาก็แบ่งปันกันร่วมเพื่อนร่วมโลกอะเนาะ
โอ้โหย จากชายหนุ่มโหดร้ายในวันนั้น มานี่ท่านนี่กลับตาลปัตรเลยนะ
ขายข้าวที่ไหนเนี่ย
ดู
มีข้าวให้หนูจาน
ดูเป็นคนดีขึ้นนะนี่
พี่ขายนะ3,000โอเคดิว
ข้าก็เห็นท่านเป็นอย่างนี้แล้วข้าก็ดีใจจ้ะแต่วันหลังท่านอย่าไปแจกคนดิ
วิ่ง
อุตส่าห์ตั้งใจทำให้ท่านอีกท่านก็ขยันแจก
ไม่มีตังค์อ่ะ
ครับงั้นก็ไม่ต้องเอามาให้แล้วนะครับ
กระเป๋าอะไร
โอ้เปล่าจ้าท่านน้ำมูก
อ้าววินเรียบร้อย
คืออะไรนี่ พี่เชลลองโปโลท่าน
อ้าวก็วินพูดอะไร ไม่เข้าหูอ่ะ ไปง้อดิไปง้อดิ
เฮียนะโมอันนี้ผมจะบอกไหมอันกรณีวันนี้นะครับ
ไปข้างในดีกว่า
ได้เฮีย